หล่อมากนะครับดู ความหล่อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทั้งหน้าตานะครับนี่เขาเรียกว่าช้างหล่อนะครับ ยังไม่ถึงว่าเป็น ช้างที่อะไรนะช้างเผือกนะครับไม่ใช่นะครับผม ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเป็นช้างหล่อ หน้าตาหล่อเหลานะครับ
รอสวย
สวยงามมากนะครับงาก็ใหญ่ยาวด้วยนะครับผม อันนี้งาเขาเขาตัดแล้วนะตัดมาหลายรอบแล้วนะครับถ้าไม่ตัดก็คงจะโค้งยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ตัดคืองาเขาแบบเขาแทงแทงก้อนหินนะ งาเขาแตกก็เลยต้องตัดเมื่อก่อนก็ไปงัด ไม้ในโรงอีกนะครับ หักอีกนะครับผม ก็ถือว่างาเขาสวยด้วยขาวนะครับจุดนี้ พี่ควานต้องขัดให้หล่อๆหน่อยนะครับวันนี้ รอนะครับรอ รอมาก
ลงมาดิอ่ะลงมาดิ
โอ้ยก็ติ้งเศร้าเอาใหญ่ เอา
ลงมาดิ มาดิ
โอ้
มาดิ
โอ้โหนะครับ นี่ ใหญ่ไหมครับยาวมากนะ นอนนะครับผมนอนสบายเลยทีนี้นะครับ งานี่โค้งสวยใหญ่มากนะครับพลายน้อยนะครับ อายุก็สี่สิบกว่าแล้วนะครับผม ยังไม่เคยมีลูกนะครับ
เอา
สวยๆ พี่ควานก็จะอาบน้ำให้ ดีๆหน่อยนะครับพลายน้อยนะครับนี่ขัดด้วย ควานก็จะขัดงาเขาด้วยนะครับ ลงงาใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าพลายออสนะฮะใหญ่ใหญ่มากๆยังไม่ถึงว่าใหญ่ที่สุดในที่ที่ช้างที่ปางเราเลยนะครับก็ พลายคือนะครับใหญ่ใหญ่และยาวด้วยนะ พลายคือจะใหญ่มากนะฮะ
เอาเอา ลุก
ยาวสวย อ๋อกลับด้ามนะครับกลับด้านนะฮะโอ้
มาดิ
นะพลายน้อยรูปหล่อ
มามาลงดิ
สวยสวยนะ ฝั่งไหนก็สวยนะครับดูครับ งางาโค้งสวยมากนะครับทรงงาเขาสวยด้วยนะ ความโค้งความยาวนะครับทั้งใหญ่นะครับโอ้ใหญ่มากนะครับดูโค้งเข้าหากันแบบสวยงามมากนะ สวยนะครับผม
ฮัลโหล
สวยเลยนะ ฟานก็ขัดให้อย่างดีนะครับ ว้าวนะครับสวย สวยที่สุดนะหน้าเขาสวยนะ ตานี่แบบเหมือนแพนด้าเลยนะ คือตรง
เอา
ตรงบริเวณขอบตานี่จะดำนะดำสวย สวยมากนะดู สวยแล้วก็เสียงไพเราะด้วยนะ หวัดดีก็สวยนะครับหวัดดีเสียงก็ไพเราะมากเสียงดังกล้องดีนะครับพลายน้อย
เอาแน่เอาแน่
พี่กรนะผู้ดูแล ปั้นอยู่นะปั้นให้เป็นพ่อพันธุ์อยู่ แต่ยังไม่ได้นะยัง ยังจีบสาวไม่เป็น พี่ฟานก็ยังขัด
เอา
ขัดให้เขาดูหล่อ
เอาดิ
ดู
ดิ
สวยมากนะครับ ก็ทรงสวยอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ดู เสร็จแล้วนะครับผม หล่อเหลามากนะครับดูความหล่อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ไอ้ดอกนกแม่โลมาเฮ้ย
สวยนะครับสวยที่สุดเลยนะครับผม
ครับ
เป็นช้างที่รักสวยรักงามนะฮะ
ไม่ใช่ ไอ้เจ้าเรื่องอะไรนี่มันอยู่ที่นี่
งาสวยนะครับดู